ทนไม่ไหวแล้วความบอบช้ำพบเจอทุกวัน มันที่ฉันแล้ว กลางคืนนั้นทรมาน ไม่มีวันหลุดพ้นแล้ว ทุกพันธนาการ ปีศาจอยู่ในร่าง ทุกพิจารณา ความคิดพระเจ้าอยู่ใต้ล่าง ความเจ็บปวดล้อมล้อมเป็นมาร ในหัวกับใจไม่มีคืนไหนที่ว่าง รู้สึกหม่นหมองไม่มีชีวิตชีวา โดนความสุขพรากพราก จากการเลือนลาง อยากออกจากเซฟโซนบ้าน แต่ทำไม่ได้กบดาน ตัวเองจดจ่อจนตราบสุดท้าย ต้องกลั้นความรู้สึกเอาไว้